ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะจะเอาอะไรไหม
เปลี่ยนเสื้อที่ไหนจ๊ะ
อยากกินน้ำลำไยแบบฉ่ำๆอ่ะ
น้ำลำไยแบบฉ่ำๆขอเงินด้วยค่ะหัวหน้า
มีน้ำเก๊กฮวยได้ไหม เอาเก๊กฮวยไหมร้าน
ตั้งอยู่กับแม่น่ะในตะกร้าหรือเปล่า
ร้านที่กับ
ดาวรุ่งสิบสี่แล้วขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาต่อนด้วยไหม
มีเหรอ
เอาตอนเอาเยอะ
ได้จะไปสรรหามาให้
เอาละหน้ายังเพิ่งได้แค่นี้เดี๋ยวไปแกต้องสวัสดีคุณโต้
ๆยี่สิบสามเจอกันระยองครับโอเคครับ
ง่วงนอนอ่ะ
ใส่ชุดเลยลูก
หนูมันเป็น
อะไรนะคะ
หนูไม่ค่อยสังเกต
ใส่ชุดเลยลูกเร็วมาลูกมาจะเริ่มแล้ว
คนแต่ว่า ช่วงไหนกำลังจะมีแบบ มาเจอ
วันนี้อยู่ร้อยเอ็ดครับ ขอบคุณครับ อยากเห็นตาบกรพี่ท็อป พี่ท็อปไม่รู้ว่ามาแล้ว
แต่งหน้าต่อค่ะทุกคน
น่าจะแต่งตัว
เขากดกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง
ขึ้นโชว์แรกอยู่ เอาเพลงไปเปิดใส่ลำโพงอยู่โรงเรียน
คิดถึงกทมแล้วนะคุณโต้งอย่าลืมมาหานะ
โด เรมี
เป็นไงล่ะได้ฟังสด
มีฟาซอน ซอนลาทีโด
เจ้าของเพลงขอร้องเพลง
โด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 
ร้องดังๆให้มันเข้าลำโพงนี้ด้วยนะ
เปิดเพลงนั้นดีกว่า ร้องครั้งแรกบนเวที ฟังแล้วเพราะดี ตายแล้ว อาจารย์บอกว่าจะ ทำซิงเกิลให้ผมร้องเดี่ยวเหรอ <laughs> ตายแล้วเนาะบัดนี้
ไลฟ์ไปเรื่อยๆ ที่เรายังมีแบต
โดเรมีทั้งวันจนไม่ให้ อย่าว่า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณทุกคนนะคะ นี่
ขอบคุณครับ
มีไลฟ์ไหมคะวันนี้มีสัญญาณหนูว่าน่าจะมีค่ะ
ไม่เฟรมไม่เฟรม ไม่เฟรม
เพราะว่าตอนนี้แอดมินกำลัง นี่กันอยู่
ไม่เฟรม
ฮะ
มาเลยนะ
น้องอยากดูน้องขอบคุณอ่ะ ส่งของขวัญมาหน่อยค่ะทุกคนหนูอยากเห็นน้องขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
อันนั้นคืออะไร
แหวน
ใส่แหวนสิใส่แหวนแหวนกลับคืน
กำไรไม่รู้ ขอบคุณครับ
โอ้ยน้ำมันกำไรเขียนเลยนะ ได้
ไฟช็อตเหรอคะ ไม่มาไม่มาดูอ่ะเห็นไหมนี่ ยุ่งยากมากเลย
ได้เลยเธอแม่เพิ่งออกไปเมื่อกี้นี่เอง ดีเมื่อกี้ พ่อเปียยืมพื้นพ่อเปียยืม
ไปดูยังครับของไปถึงแล้วผมไม่ได้เข้าไปดูในบ้านพักแม่ เราดูก่อนว่าวันนี้จะเข้าไหมจะเข้าบ้านไหมหรือว่าไปกาฬสินธุ์ถ้าเข้ากาฬสินธุ์เสร็จก็น่าจะ
น้องพี่ว่าพี่แอน
ผ่านขอนแก่น
แอร์ไปหาน้องแล้วนะทำไมมันยัง
มันต้องหันเยอะๆอะ วงไหนครับระเบียบวาทะศิลป์ครับก็บอกแล้วว่าหยุดไม่เชื่อเองว่าแต่ตัวขอบคุณครับ ขอบอะไรขอบคุณครับเหมือนพี่ใหม่พัชรียังไงอะ ผมไม่ได้ดู
พี่ขอดูปลั๊กหน่อยครับ ทิ้งแล้ว
เอาทิ้งแล้วครับ
ทิ้งแล้วค่ะไม่มันแค่ไหม้
ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะพักตัวนี้
คุ้มจริงมันก็ไหม้นั่นแหละค่ะไหม้ตรงหัวปลั๊กเหรอหัวปลั๊กที่เชื่อมกับ
ใช่แต่ว่ามันยังมันยังเอ่อเอาไป
มันไหม้ตรงบนนิดหน่อยมัน
มันสามารถตัดแล้วก็ไป
ทำใหม่เหรอ
ทำใหม่ได้
แต่ว่าพี่ก็ซื้อใหม่ดีกว่าเนาะ มันไหม้ตรงเนี่ยสมมตินี่เอ้ยแม่จ๋า <laughs> สมมติว่านี้เป็นตัวปลั๊กมันไหม้ตรงเนี้ยเป็นสายไฟเชื่อม สวัสดีค่ะน้องปีโอ้ขอบคุณค่ะแม่ลำดวน
มาเริ่ม
วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าจริงๆตอนยังไม่ขอหรอก จริงๆยี่สิบห้า ยัง เอาเป็นวันอื่นก่อนยกเว้นยี่สิบห้านะทุกคน เขาก็ยังหรอก
ปีนี้ ขอบคุณครับ
วันนี้พ่อมาไหม
วันนี้พ่อลาใช่ไหม
ดอกกุหลาบหอมเนี่ย <laughs> พ่อน่าจะวันพ่อลาสามวัน
พ่อลาสามวัน
ไม่เอ็มร้อยเขาถาม
เอาพ่อลาสามวันเหลือพ่อเอเอ้ยเหลือพ่อเปีย
มีแต่พ่อเปีย
ยังล่าเมื่อไหร่
อ่ะ
ยังล่าเมื่อไหร่
บ่มีมือละ
พ่อเอ็มร้อยขอเข้าใจว่าน้องกับพ่อล่าม
บ่ขอยไปได้ละ
ไปบอกแล้วกัน
ไม่
แล้วดูนี่ลาวันไหนอ่ะ
อ๋อลาสิ้นเดือนจ้า
ของคอยไปอันนี้อ๋อ
หัวท้ามากไม่มีเพื่อนมาหา หาทุกคนเลยไม่มีใครอยู่นี่
ดอกกุหลาบ
เพิ่งกินข้าวมันเจ็บคอมากเมื่อวาน ไปนอนอยู่บนรถข้างล่าง ไปเบื้องรถติดลม
ไปติดเราเหรอยะ
คอยไปวันคอยไปวันที่สิบแปดจะไปกลับ
เออพ่อพี่ถามอยู่พี่ก็ไม่รู้พ่อถามว่าหยองมากับใคร
อันนี้ของใครเดี๋ยวของใคร
นี่นี่นี่ของเล่นใหม่เขาเอ้า แบนเสียแล้วลูกเอ้ย
จะ ไปกับพ่อเปียวันเนี้ย
เต็ม
เฮ้ยมันกระเด็นเข้าตานะ มันกระเด็นเข้าตา
เวลาเธอนอนอ่ะมันจะเปียก
เธอเอาไปวางนอกเลยพี่มิ้น
ขอบคุณดอกกุหลาบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่เอาของนี้ไปวาง
เอาของมิ้นไว้
เวลาเธอนอน แม่กินข้าวหรือยังครับ
จะไปนั่งรถตู้ใหม่
อะไรรถตู้ใหม่อยู่ไหน
เอาคันเก่ามาเหรอวันนี้
พ่อคันเก่ามารถตู้ใหม่โดนขูดไง พ่อเข้าสู่เรียบร้อยเป็นไงล่ะ
อุ้ยขอบคุณห่านครับ
ขอบคุณแบบนี้ไม่ได้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ยผู้ชายทำ เอ็ม วี ซี ก็แบบดูดีนะ
เมื่อวานผมเจ็บคอแบบ แล้ววันนี้ ก็เลยทักหากันเรื่องนี้ทักหาอยากกินหมูกระทะ
พี่บีมาตอนไหนครับอุ้ยไม่ชัวร์เลยครับ
ไม่เอาแล้วเป็ดเทพมันเก่าแล้วเอาห่านดีกว่า
ตอนนี้ต้องรอรอรอนางแบบว่า
ห่าน
ขออารมณ์ใช่ไหม เสื้อเข้าตา
พี่อัพลาสามวันนะครับวันนี้พี่อัพ เจ็บแข้ว คนไป ผ่าฟันมาหรือเปล่า โดเรมีโดเรมีฟาซอนลา เจมมาไม่มาครับ แมวไหนอ่ะ
เก็บกุญแจได้
แมววัดบ่
มันจะอะไรอีก
ไม่รู้
ทำไมเอามาไว้นี่ล่ะ
แมววัด
กุญแจแบ่งให้กับลุงนี่ดอกหนึ่งเด้อ
ไหนไม่มี
ไม่เต้ซื้อมาให้น้องใหม่ไงกุญแจ
แล้วไหนดอกหนึ่ง
นั่นไงดอก
ยังไม่ได้แกะ
ยังไม่ได้แกะ เพราะเวลาลืมอ่ะหรืออะไรมันจะได้ไม่
ไม่ปกติน้องเขาเก็บไว้กันนี่อยู่แล้วแต่ว่า
ดอก
วันนั้นไม่
ไอ้ดอก
นั้นดอก
ปกติ
วันนั้นอะใครเอาไปไหน
มันอยู่บ้านแล้วก็ไม่ได้เอาใส่กระเป๋าเลย
ก็เลยได้งัด งัดแล้วก็ต้องซื้อให้ <laughs> งัดห้างแล้วต้องซื้อใส่ มันลดราคาไงมันร้อยยี่สิบเก้ามันเหลือ
ป้ากับบลดราคาข่อยบ่ได้ไม่ได้นี่
โอ้ย ร้อยยี่สิบเก้าเหลือเก้าสิบเก้า
อดดูพี่อัพเต้นเลยสาม
เกษตรวิสัยที่เท่าไหร่คะไปทุกคนค่ะทีมงานไปทุกคนนะคะ ไม่รู้เลยว่าแต่ละวันเล่นที่ไหนเป็นระบุเป็นวันที่ก็ได้วันที่ก็ไม่รู้อยู่ดี มา แล้วรีบลงตากันก่อน เรา
แม่ผับมันเปิดกว้างไปไหมอะ เล่นสิจัง ผมยังไม่ได้เต้นวอวัยรุ่นครับ ยังไม่ได้แกะท่าเลย
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีรถบัมป์เหรอ ใช่แน่เลยเสียงดนตรีข้างหน้าน่ะ ไปเล่นกันเถอะ
แรงเดียวตลอดกาลและตลอดไป
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แม่จอดรถไว้ไหนครับ แล้วตอนนี้
เคล
ลำไยไม่รู้ฉ่ำไหมแต่มีร้านเดียว
Thank you
เอาเอาถุงเอาทิชชู่ห่อด้วย เนี่ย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 
ไม่รู้ว่าจะไม่ได้ไปนาน
โดเรมีโดเรมีโดเรมี
เดี๋ยวแป๊บ
ปอดหนึ่งใช้ได้กี่วัน
เฮ้ยแป้งฝุ่นหมดอ่ะ
ไม่ถึงสามสี่สัปดาห์นะครับ
ลืมซื้อไอ้นี่
ใช้หมดละ
แป้งฝุ่นหมดอ่ะ
น่าเบื่อมาก
นี่ลองหาในนี้ดิของมันยังเหลือหลงไหลแล้วจะลอง
มีทิชชู่ขายนะ
อ้างเก๋
อุ้ย
ใช้
มีเหมือนกันแพ็คหนึ่ง
ใช้ก่อนผ่อนทีหลัง
อืม
ฉันก็มีทิชชู่มือสองขาย
โอ้ยแม่แม่ขอบคุณค่ะ
มีของไอ้ยี่ห้อโคโดโมะด้วยอะไรนะไอ้
ไม่ฉันซื้อมาแล้วไงสามแพ็คไง
ฉันอยากได้แป้งฝุ่นตอนเนี้ย
แป้งฝุ่นมีแต่ว่าอยู่บนรถ
อุ้ยนี่ แป้งร่างกาย
อืม อร่อย น้ำตาลเยอะ
มิ้นดารินีบ่นนะมิ้น
อะไรอ่ะ
เก๊กฮวย
กินน้ำปกติบอกจะ
หวานน้อย
<laughs> ไม่อร่อยจะหวานน้อย
อร่อย
พี่มินมาไหม
มันมีร้านเดียวนะหาได้แค่นี้เลย
พี่มินมาไหม
ฮะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะคะ
มาไม่ใช่เหรอ
ก็ให้เขากลับบ้านกลับช่องหน่อยเนาะไม่ให้การเหตุงาน
ไม่อยากจะลุกเต้นมากสวัสดี
ใคร
นี่ว่าจะกลับตั้งแต่
ครับ
วันที่อยู่อะนะวัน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 ก่อนบ้านแฮดอ่ะ
ใคร
ไม่มี
ไม่เธอน่ะเป็นใคร
เว้ย
ผมก็จะบอกว่า
เธอเป็นใคร
จับฉันมาทำไมเธอต้องการอะไร
เธอต้องการอะไร
ฉันคือมนุษย์ต่างดาว
ต่างดาวต่างดาวต่างดาว
โอ้ยแป้งน่ะถ้ามันไม่ออกก็คือมันไม่ออกไม่มิ้น มันดูเปิดแล้วนะ
นี่ไงอยู่เต็มตรงตะกร้าขายอ้อ
ทุกคนคะ
โอ้ยจะมาใช้แป้งขายอ้อยเลยเหรอ
ไม่แป้งไอ้พระเจ้ามาไหว้ไง
เอาใช้ได้
แฮท
ก็
อุ้ย
เขาบอกอยากเห็นคนจิ้ม
ไม่กินหมูกระทะเลย
มินเอาตะกร้าไหม
เมื่อวานก็หนาววันนี้ก็หนาวครับไม่ยังไม่หนาวแล้วเพราะ
ยังไม่หนาวค่ะลมเย็น
จะเอาไปออกไปกิน
มี
นิดหน่อย
อะไรไปกินอะไร
แค่ลมเย็นเฉย
มาฝั่งนี้กิน
อาค่ะยำอร่อยไหม
ไม่ค่ะ อุ้ย
ถ้าจะอาจะพูดแบบนี้หนูก็จะได้ตำส้มตำกินเองค่ะ
ไม่ไปค่ะ
ร้านนี้อร่อยนะ ตรงข้ามร้านก๋วยเตี๋ยวแต่มันแพง ห้องน้ำเห็นหรือยัง
เห็นแล้วสะอาดอยู่นะ
หลังร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ขอให้พรุ่งนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่จะได้อาบน้ำ
นางให้ฉันไปเปิดชักโครกอันที่มันปิดฝาไว้เธอคิดว่าฉันเจออะไร
ๆไอเต้ย
เจองู
ยิ่งกว่างูอีก
ว่า
เฮ้ยพักก่อนเขาปลูกสวน
ไอเต้ย
ว่า
พริกหรือเปล่า
เรียกว่าปวดท้อง
บอ เอากันไก่ข้างนอกไปไหน กันไก่ตั้งแต่
ว่าเพราะอย่างตัวลีนตับ
วันนี้มีแต่เสื้อดำอ่ะ
ไอ้ ปวดฉี่
เฮ้ย
มาฟังลำเสื้อดำ
พวกเราแก๊งนางฟ้า
ไม่ล่ะต้องบอกฟังลำเสื้อดำก็หล่อดีแล้วสิ
เมื่อ
เออ มาฟังลำเสื้อดำนั้นหล่อดี
เมื่อนี้ มาสามคน
อย่าสีผมเราก็
คน ที่สี่ไปข้างนอก
นี่แม่พามีหนูก็ต้องออกเลย แม่ใช่ไหมครับความ
เมื่อนี้ อยู่ในเต็นท์มีสามคน
เอาพี่ตรงก็เสื้อสีดำ
มีสามคนมี
เนี่ย ตรง
สามคนมีสามคน
วันนี้ต้องเป็นแก๊งเสื้อดำนั่นเราเสื้อหนูไปเอาอะไร
อย่าเพิ่งคนที่สี่หัวกะมา
เสื้อใครเสื้อหนู
มีนามว่า
เตย
ตรง
เอาเหรอ
ใช่ค่ะแม่สีเป็นไงบ้างคะเป็นสีเข้มค่ะหนูไม่ได้
เปล่าบอกว่ามันใส่เสื้อดำก็เลยเปิดมาไอ้ตรงก็ใส่เสื้อดำแต่ตรงก็ใส่เสื้อดำปกติอยู่แล้วไง
ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับขอบคุณครับ พวกเขาแก๊งลูกหมูอยู่แต่นี่เป็นแก๊งลูกเป็ด
โอ้น่ารักเชียว
เอากรรไกรไม่ให้เรียง เอากรรไกรไม่ให้ยัง
บอกว่าสิมาตัดผ่าอันนี้
ตัววรรณยุกต์มาก
คำว่าลูก คำว่าลูกเพชรไหม
เอามีดได้ปะ
ก็สิมาใส่แทนทิชชู่
คัตเตอร์ ฮะ
ฮะอันนี้คือผ้าอะไรเนี่ย
มิน
กำมะหยี่
มินช่วยฟิล์มด้วย
ทำไม
สวัสดีจ้านางเอกแต้วดารุณี อันนี้ขำไหมนี่
สิปาดมองใด เอาปาดเอาสิถือไว้
วันวันเหตุการณ์
ตัดยาวเลย
ปาดเอามันจะถือ ปาดก็ถือมันจะบ่ โอ้ย
จับจับส่วนมัน
มันมาเกินนี่
บอกก็ไปตัดมันเกิน
มันต้องดึง โอ้ยจับคัตเตอร์น่ากลัวจังจะบาดมือ
เราดึงพวกเลยไหม
ดึงดึงอะไรบอก
เอ้ากูละส่ง
พอแล้ว
มาใส่คอสิเป็น
บอจับไปนี่ สิปาดทั้งสามไง
ปาดแบบนี้โอ้
อุ้ยถือน่ากลัวอะไรเด้อ
ก็ต้องปาดทางนี้
จะสิกรีดรักแร้ได้หนู
เดี๋ยวมันหยาบแล้ว
เอา
เอา
กูมาฟังลำเสื้อดำนั้นหล่อดี น้องว่าที่มาดีและอุ้มแม่
เธอจะเอาทรงผมทรงไหน
เป็นเดียวหรือจ๊ะหรือว่ามากับแฟน
จะเอาทรงผมทรงไหน
คุณฟังแขนหรืออยากมาฟังเรา
คนหล่อคนหล่อ
ไปน้ำสิได้บ่น้อง
แล้วก็จะมาใส่ยังสิ ใส่
โอ้ย
เจ้าของเห็ดผมลืม
ทำไมต้องใส่แบบนั้นอ่ะ
ทรงไว้
มันก็ ไม่มันก็ยังดีกว่าจิตชู่รองไง
มันไม่หนาไปเหรอมันจะไม่
อ๋อหมายถึงว่ามันจะทำให้ไม่ปวดเหรอ
ทำให้หน่อยทำให้หน่อยทำแบบบาง
เออน่ะเนาะนั่น
ฉันจะขึ้นเวทีแล้วจะหาเรื่องไหมล่ะ ก็มันก็เลยตกเป็นของเต้ยไง
เออก็ต้องทำนะ
หมายถึงว่าหน้าที่เนี้ย
ไม่งั้นเต้ยไปเป่าแซกแทนมี
ๆไอ้เฮ็ดจังไดก็ได้มันเป็นสี่เหลี่ยม อุ้ยขอบคุณครับสองหนึ่งนะหัวใ
โอ้
โอ้ย
จ
ยน่ารักแมวเชียว
เลยบอกฟองน้ำ
รู้แต่เอาเหมือนตลกเมื่อคืนขอบคุณค่ะ
ฮะ
คือบอกฟองน้ำอ่ะ
ข้างเหมือนใคร
ฟองน้ำคันรถอ่ะไอ้
เว้ย
มันจะนิ่มกว่าไหมนั่งเธอนั่งนั่งนั่งเธอจับ
ฝนโซโซ
ใส่แบบนี้
เพลงอะไรนะคะเพลงนี้มาเดอโกปะนอ
เออวันนี้วัดไอ้วังน้ำเย็นแบบ
เสียใจเป็นการแสดง
มโหฬาร เขา
ก็มี
ของ
ห้ามใส่
แต่หลวงพ่อรวย
ระเบียบวาทศิลป์ครับ
เออ
ไม่ใช่
กราบสุดหล่อชาหนองพอกพี่
โซโซเนาะ
ก็เออกระไหวหลวงพ่อรวย
น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
อันนั้นมันหอมใจโซโซ
อันเป็นคณะทีมของระเบียบวาทศิลป์นะครับวันนี้
อันนี้โลโซโบราณ
เอออันนี้เพลงของพี่พีซันเดอร์เห็นไหม
ที่พี่น้องได้เดินทางเข้ามาเป็นกำลังแรงใจกับลูกหลานทีมงานระเบียบวาทศิลป์
โบโลโลโลมา
คอยใจบ้างไฟแสนนะโทษนะลูกแม่จำผิดจริงมั้ยนี่
นะครับในสนามค่ำคืนนี้เป็นงานประจำปีอันยิ่งใหญ่
แม่น่าจำผิดจริงๆนะ
หน้าที่ว่าการอำเภอหนองพอก
ไม่อาจจะแกล้งเล่นเฉยๆไง
นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดในสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ
เหรอแม่หนูขึ้นสูงไม่ได้
เห็นบัง
ที่ได้เกียรติกับลูกหลานระเบียบวาทศิลป์มาเป็นมหรสพ
ไฟแสนตั้งท่าสามสอง
สามสองหนึ่
เพื่อ
หนึ่งไ
งไป
สมโภชนะครับเป็น
ป
ยังเป็นแรงแล้วนี้
มงคล ไทย
เออใช่
ในสำหรับ
สวัสดีครับ
อยากหัวใจใส่บนไฟ
ค่ำคืนนี้กันครับ
ลอยไป
ไป
สำหรับพี่น้องที่เดินทางมาฮอดแล้วตอนนี้หลายท่าน
นำลม
ลมลม
ก็ปูสาดปูเสื่อจับจอง
อะไรขอข้างนอกเยอะ
ลาดังมา
ห้องน้ำมองนั่งแล้ว
ไม่พี่เต้าขอข้างนอกเหรอ
ลมลม
นะครับเดี๋ยว
ไม่รู้เหมือน
ไอ้มานี่
ช่วงนี้ก็คงจะถึง
กันครับไม่ผมไม่ได้
ซีกันแล้ว
เวลาที่ระเบียบ
ละละลอยลอย
เดินออกไปดูน่า
วาทศิลป์
ไปของ
จะเยอะแต่
จะได้เปิดทำการแสดง
หัวใจ
พี่ฟิล์มไม่
มอบความ
อาย
ได้อะไรหรอก
สุขและ
ลง
ไล่อยู่
ความ
ลง
บางครั้ง
บันเทิง
ไป
ให้กับพี่น้องแฟนๆ
ลอย
มันน้อยไป
ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดใน
ลงคารม
เอายาวๆแต่ว่าเป็นสี่เหลี่ยม
สำหรับค่ำคืน
บ่
ไง
นี่ไหม
วันนี้นะครับสำหรับพี่น้องที่
สมค จ้
ไม่รู้ชอบ
อยู่เมืองนอกๆตอน
า
เสียงต่ำ
นี้ซื้อบัตรเข้าประตูกับเขามาเดินทางเข้าสู่ลานชมด้านในได้เลย
เสียงดังต่ำ ดังต่ำ
ดังต่ำ
นะครับ
ดัง
ดังต่ำ
ที่จะ
ต่ำแล้ว
กระว่า
เข้าสู่
ก็ว่าดัง
ดังต่ำ
บรรยากาศการ
ต่ำมีบ่ลงผู้
มีบลงผู้มัน
แสดงสด
บางคนนิ่ง
คนหนีสนัน
และการรับชม
สนันเสียง
เสียงดัง
บรรยากาศการ
ดังต่ำมี
ต่ำมีลง
แสดงของระเบียบ
บ่ลงผู้บาง
ผู้มันคนหนี
วาทะศิลป์
คนนิ่งสนัน
ในสำหรับ
สนัน
ผู้ทะยานไฟแตกอยู่หันนั่นนั่นนั่นไหน
ค่ำคืนวันนี้นะครับ
ๆฮะ
คือกับลอยตายน้ำใจเจ็บกับลายรักกับลายดีใจหรือ
ก่อนจากกลุ่มบริษัทให้การสนับสนุนหลักของระเบียบวาทะศิลป์ฤดูกาลปีนี้
เออ
โดยบริษัทฟอร์ดประเทศไทยจำกัดกับรถยนต์ฟอร์ดเรนเจอร์แกรนด์แชมป์เลยนะครับพร้อม
ท่านได้สุกัญญาดนตรีได้จริงๆด้วย
เสียดายเด
กับซี พี จี จากระเบียบ้บิ๊กไลเสกรู้ใจ
เสียดา
พี่
ย
ซุปตา
ฮู
แก้ม
ถึง
กับเครื่องดื่มเอ็ม
นวลนา
ร้อยห้าสิบ สูตรใหม่สูตรผสมน้ำผึ้งเพียงขวดละเก้าบาทนะครับช่วงนี้โปรโมชั่นดีๆนะครับจากทางบริษัทคืนกำไรให้กับลูกค้า
ง ปากบางบางเขาคงสิจูบเบิดคืน เคยนอนรวมอ้อ
กับเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ สูตรใหม่
น้อง
ได้
สูตรผสม
ขอเพลงเร็วมากดิ
แล้ว
น้ำผึ้งเพียงขวดละเก้าบาท
ทำไมน้องไม่แต่งงานเจ็ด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 
นะครับนอกจากนั้นเรายังส่งฝาในรวมรุ่นโชคทอง
จะอยู่อีกนานเท่า
ไปกับ เอ็มร้อยห้าสิบ ของเรากัน
ให้เราอย่าง
ไหร่
ด้วย
เลย
นะครับพี่น้องผู้ใดที่ฝาจาก เอ็ม ร้อยห้าสิบนะครับสามารถนำฝานะครับส่งรุ่นโชคได้เลย
แต่ของโสดของสาวให้น่าใจ คิดถึงพ่อไหมคิดถึง
กับเครื่องดื่มเอ็ม ร้อยห้าสิบ แจกทองแจกจริงรวยจริงหน้าเวทีระเบียบวาทศิลป์สามรางวัลด้วยกัน
บัดเดียวก็แก่ หนาวไหมพี่ฟิล์มทุกคนค่ะวันนี้หนาว
ในสำหรับค่ำคืนวันนี้นะครับ
ผมว่าไปทั้งสามวัน
ไหม
พร้อมกับทางด้านของผลิตภัณฑ์นะครับน้ำปลาร้า
แน่ เมื่อคืนฝันเห็นด้วย ชมฟร
สูตรนะครับเป็นสูตรต้มสุก
ีไหม
ไอ้แกงเสื้อดำหนาวไหมทุกคน
ปรุงสุกเลยครับพี่น้องจากแม่บุญล้ำเจ้าเก่าเคล็ดลับความอร่อยที่อยู่คู่พี่น้องชาวอีสาน
วันนี้อากาศเย็นครับแบบมีลมอ่ะ
มายาวนานกว่าสี่สิบห้าปีคู่ครัวไทยมา
งงมากหนูใส่ขาสั้น
ผมไม่กล้า
ยาวนานครับ
มาใช่ไหม
ขอถ่ายรูปเลยครับ
พี่น้อง รวมไปถึงน้ำ
ปกติก็ใส่
รอบนี้ขอ
ยำปลาร้า
ขายาว
ถ่ายรูปด้วยนะ
น้ำปลาร้าสูตร
วันนี้ใส่แขน
ครับครับ
สำเร็จรูปนะครับจากแม่บุญล้ำของเรานะครับเอามาฝากมาตอนพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องชาวหนองพอกนะครับสามารถไปซื้อได้ที่บูธสินค้าจากทางบริษัทให้การสนับสนุนหลักของระเบียบวาทศิลป์
คิดถึงพี่ไหมโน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  ต้ามีเตาหมูกระทะไหมใคร เตาไม่รู้ว่ามันยังอยู่ไหมแต่ว่ากระทะน่ะมี
นะครับมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับในสำหรับค่ำคืนนี้นะทั้งสี่บริษัทที่การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของระเบียบวาทศิลป์ใน
นี่แหละฉันบอกเขาว่าแบบมาเป็นอย่างเด้ ได้อยู่ขอบคุณขอบคุณค่ะ
โอ้โหขอบคุณ
ฤดูกาลปีนี้
หนูจะให้พี่หยองสอน
ฝากตอนพี่น้อง
สองหมื่นเหรียญอะ
หนูร้องเพลง
ไว้นั่งกันแล้วกันนะครับ
สุดยอด
เราจะเปิดจบที่หนึ่งซิงเกิลงานเพลงด้านหน้าเวทีนะครับ
ดาวรุ่งอันดับที่หกนะครับน้องๆ
หลังจากนั้นมาเข้าสู่บรรยากาศการแสดงสดคอนเสิร์ต
ดาวรุ่งอันดับมันคืออะไรเหรอน้อง
หกสิบปี
อันดับที่หนึ่ง
ใน
ระเบียบวาทศิลป์
รัชนกเหรอเออ
ศิลปินมหาชนมอบความสุขให้พี่น้องในสำหรับค่ำคืน
พี่นี่พี่เจนนี่นี่รัชนกนี่ อยู่อันดับที่หนึ่ง
ชาร์จแบตนะคะโทรศัพท์เลย
นี้กันครับ
พี่
หนึ่งซิงเกิลก่อน
ตอนนี้เราอยู่ได้สองหมื่นสามใช่ไหมแต่
เวลาเรา ได้อยู่เพราะว่าหน้าเราตาเราสวยทุกอย่าง
พี่เจนนี่อยู่หกหมื่นเอ็ดอะ
เว้ย
แรงเวอร์
ทำไมเวลานอนกับเวลาไม่นอนเธอคนละ
ทำไมอ่ะ
เวลานอนเธอน่ารักนะเหมือนบาร์บี้แต่ว่า
อุ้ยทุกคนพูดหมดเลยว่าเวลานอนเราน่ารัก
ไม่แต่ว่าเวลาตื่นก็
เหรอ
ไม่
หนูสวยไหมอ่ะ อุ้ยเหมือนนาคเลยอ่ะ
เอฟ ซี มองเลยครับ เล่นเล่นบอเป็นตา
ทุกคนพูดหมดว่าเวลาอยากรู้นอนกับไม่นอนเป็นคนละคนไม่ฉันเคยเห็นนะ
ไม่เวลานอนจะดูดีกว่าไงแบบ
สวัสดีครับพี่ออไม่ได้ไปหลักตะกร้านะวันนี้
ใส่ผมโกกอะไรนะเขาเอิ้นโกกเหรอมันเหมือนบาร์บี้อ่ะ
แต่ถ้าวันนั้นเธอไม่เจอฉันเธอจะคิดถึงฉันนะ
คิ้วผมดูเหมือนแบบ จางนะแต่ว่า
คนอย่างฉันนะเป็นสีสันในชีวิตเธอได้นะ
แต่ว่าอยู่นอกจอเนี่ย เข้ม
แม่สาว ยงเจือนจางนี่แหละก็จะเป็นสีสันของจิตใจ
วันนี้เราจะไปกับพ่อเปียนะครับ
ไปกับแสงสี
เราจะไปกับพี่ฟิล์มนะครับ
ไปไหน
ไปรถตู้ไง
ใครให้ไป
ไปด้วยนะ
อะไรไปด้วยอะไร
ไปด้วยไปด้วย
รถตู้เก่า
ก็ช่าง ไอ้เดิมเดิม เสียงบินเสียงบินได้ครับ
ไปแล้ว ยักษ์สวดมนต์สวดผิดสวด
โอ้ยย้อยหมดแล้ว
จบเพลงนี้ก็เริ่ม
มีฟิล์มไม่ด่า
แล้ว
เปียกมาก
หรอก
นะครับ
มีฟิล์มไม่ด่าหรอก
เดี๋ยวอันนี้ตั้งใจเอาจะเช็ดไหม
แค่ฉันก็จะ
จริงค่ะลูกคิ้วจางไม่ว่าจะถักไม่กระถัก
เอา
มา
ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยนะคะที่ทำอารมณ์แบบนี้ได้เพราะช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนจริงเหมือนคน
มันอยู่ในกล้องมันจางนะครับ อยู่ในกล้องมันจาง
ไม่เคยท้องนะแต่รู้เลยว่าคนท้องต้องเป็นแบบนี้
แต่ถ้าถ่ายกล้องสดอ่ะมัน
สังเกตไหมว่าช่วงนี้อารมณ์ฉันไม่
ก็คือแบบแบบ
สวิง
ครบแล้ว
โทษอารมณ์ตัวเอง
ไปคันเดียวกัน
โทษอย่างเดียวอะโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเองอะ
จะเกิดไหม
พรุ่งนี้กลับบ้านเดี๋ยวจะเอาขนมมาฝาก
ไม่สม เขาอยากกินพิซซ่าคุณแม่พิซซ่านมค่ะ
ไม่ทำไม่ทำทำแต่เค้กกล้วย
วันนั้นอ่ะ วันที่ไปกับรถตู้ไปกับพ่อน่ะ พ่อตดอัดรถอ่ะสองรอบ
เออพ่อเฮตดแบบ
อืม
คือเจอหยองแล้วไปเจอพ่อนี่
พ่อยิ่ง ยิ่งขมคอกว่าเดิมอ่ะ
เป็นการรอบคุณพ่อนะ ป่านนี้พ่อจามแล้วมั้ง
วันนี้ส
แม่จะไปกับไข่มุกบอลเลนซื้อ
ถ้าหมาไปโรงพยาบาลไม่น่าไปโรง แต่เยื้องไปนิดหน่อยเป็นเซเว่น
จริงเหรอไกลไหม
ถ้าออกไปไอ้โซนทางตรงเนี้ยเดินไปเดินไป
ซื่อๆดอกอาย
ประมาณห้าร้อยเมตรมั้ง สี่ร้อยห้าร้อย
เปล่าอยากกินออกคาเฟ่ไม่แต่มี
มันไม่ได้แล้วเลย
ฮะ
มันมีบิ๊กซีกับเซเว่นติดกัน
หน้าสดสวยมากเว้ยขอบคุณนะคะอันนี้โดนแต่ง
เนี่ยใจกลางเมืองเลย
หมายถึงว่าตอนแรกใช่ไหม
เจ้าอยากกินขนม
คนบัวเทว่าเดินว่าเสน้ำหัวน้ำปลา
แต่ วันนี้ไม่ได้ซื้อเลเซอร์ให้แต่ว่าไปกินคอลลาเจนก็เลยไม่
ชวนใครไปดีวะเดินตอนนี้ก็
อุ้ยฉันร้องเพลงเสร็จก่อน
ไปไหมถ้าไปไหมเราเดินไปไหมเดินเดินโซเลไปมันก็ถึงไวนะแต่ว่าถ้าเราตั้งใจเดินไปมันนาน
ได้ ไปไป
ไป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 ด้วยไปด้วย
ได้ได้ได้ โอ้ยอยากไปด้วยทุกที่เลยอ่ะงงมาก
บอกใส่หน้า
สวยจ้าคิดถึงนะเอ้ยป้าจิงวันนี้หนูพาพี่แม็กไปกินข้าวด้วยนะ
เธอค่อยโทรหาเต้นะแต่เต้นอน
นี่หนูไปกินข้าวแล้วก็ไปสวัสดีปีใหม่
ถ้าเต้ไม่รับค่อยโทรหานะ
ได้
อาจจะนอนกินยา
ก็ได้ถามหา
แต่ก็ปลุกเลยจะกินกาแฟ
ทุกคนในบ้านค่ะแล้วก็ ย่า นายเขียนอยู่อยู่ที่
สามทุ่มครับ ตอนนี้สามทุ่มแล้วเนี่ยจบเพลงนี้ก็จะเริ่มแล้วครับ
หนูจะลงกรุงเทพวันที่สิบสองนะคะ แต่ว่าหนูอยู่แถวอ่า
รัชดานะครับ รัชดา
อะไรเหรอ
เราเจอที่พิษณุโลกครับ
สวยค่ะทาตาสวยคิ้วขอบคุณค่ะ
วันนี้แต่งหน้าเนียนเพราะ ใส่รองพื้นเยอะ
อยากเห็นเราเต้นตอนวัยรุ่นอ่ะ เราอยากเห็นนะ
วันนี้แหละ
ทุกคนมีใครอยากเห็นหมูหยองเต้นวอนวัยรุ่นไหมคะ
จะไปม่วนอาหาร
พี่ไปยืนดูทุกวันเลยนะ หมายถึงว่าเพลงตัวเองเสร็จก็ไปดู มันท่ากวนดีอะชอบ
เมื่อไหร่มาแฮบูบิก วันวันเมื่อลืนครับ พรุ่งนี้เล่น พรุ่งนี้เล่นกาฬสินธุ์แล้วก็ ชัยภูมิใช่ไหมชัยภูมิขอนแก่น
ใช่ใช่ใช่ ไม่